สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็ จะมาตามดู ผลของมะไฟนะครับ ที่มีอายุ ก็ประมาณ90กว่าวันนะครับประมาณ95วันนะครับ คลิปก่อนที่ทำไปก็เมื่อวันที่10เมษายนนะครับที่ผ่านมาตอนนั้นก็อายุได้80วันนะครับ อันนี้ครับ มาดูกันว่า ผลของมะไฟ ที่มีอายุ90กว่าวันเนี่ยประมาณ95วันเนี่ยจะเป็นยังไงจะสุกหรือยังนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะออกเหลืองนะครับสีเหลือง เป็นมะไฟที่ ได้ผลผลิตปีแรกนะครับที่ปลูกมานะครับ ปลูกมา2ปีนะครับ ผมก็ได้ชิมดูแล้วนะครับ ขณะที่ลูกเขายังไม่สุกเต็มที่นะครับ ก็จะมีรสชาติหวานหวานอมเปรี้ยวนะครับ จะออกหวานหวานมากกว่านะครับ อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่นะครับนี่ครับ ชิมดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ รสชาติดีเลยนะครับ เนี่ยผล ของเขาเนี่ยนะครับจะเต่งตึงดีมากนะครับนี่ครับ มันก็จะมีรส ผลที่มัน นี่ครับแตกบ้างนะครับนี่ผลนะครับ มีลูกที่แตกบ้าง ก็ถือว่าอร่อยนะครับ เปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ออกหวานหวานมากกว่านะครับ ตอนที่ มีสีประมาณนี้ครับสีเหลืองประมาณนี้นะครับนี่ครับ การให้น้ำช่วงนี้ผมก็ให้ชุ่มเลยนะครับนี่ครับ ใช้น้ำใช้สายยางฉีดพ่นนะครับ พ่นให้ชุ่มแบบทั่วโคกนะครับ ก็เป็นบริเวณกว้างนะครับ ก็เป็นปุ๋ย สูตรเสมออยู่นะครับ ก็ใส่ให้ไป ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใส่นะครับปุ๋ยไม่ได้ใส่นะครับ งดปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นการให้น้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าดกอยู่นะครับ ออกติดหมากติดผลปีแรกนะครับ นี่ นะครับ แรกๆนะครับแรกๆที่ออกดอกมาแล้วก็เป็นผลเล็กเนี่ยก็จะพ่นเป็นฮอร์โมนนะครับ ก็คือ เป็นฮอร์โมน พืชนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ พ่นให้ไปรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มาเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตร15 3ตัวแล้วก็ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับที่ใส่ให้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการให้น้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะครับตอนนี้นะครับให้น้ำอย่างเดียวแล้วนะครับ เป็นมะไฟหวานนะครับมะไฟหวาน ก็คิดว่าน่าจะ อีกไม่กี่วันนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะ ครบนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะสุกนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ครบนะครับก็น่าจะสุกเต็มที่นะครับนี่ครับ ก็ถือว่า ลูกโตอยู่นะครับลูกโตอยู่ ติดผลปีแรก พวกนี้ก็ไม่ได้นะครับพวกนี้ก็คงไม่ได้นะครับ แต่ก็ปล่อยไว้นะครับนี่มันก็มี นี่ครับมันก็มีบ้างนะครับ ปีที่2นะครับปีหน้านี่ก็คงคิดว่า จะดกนะครับจะดกกว่านี้นะครับ นี่ครับ ปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน ก็ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์อะไรนะครับ สวย กำลังสวย อีกหน่อยมันจะเหลืองเต็มต้นเลยนะครับมันจะออกเหลืองสีเหลืองสวยงามนะครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็มาติดตามดูนะครับ ผลของมะไฟ อายุประมาณ90กว่าวันประมาณ95วันนะครับนี่ครับ ปลูกมาติดผลปีแรกนะครับปลูกมา2ปีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ